สวัสดีครับสสมรักครับ เอาเมื่อกี้นี้พ่วงสามสายไม่ได้ยินเนาะ เออไม่ได้ยินก็เลยใช้วิธีที่ผมต่อตรงเลยนะครับ ครับสสมรักครับผมเจริญพรคำจารย์นะฮะรายงานวันนี้รายงานสดตรงจากกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นช่วงของการเป็นนักศึกษาจากสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ทางทีมงานของเรานะครับ การเป็นนักศึกษาก็จะมีการวิจัยนะฮะมีการวิจัยหนึ่งเรื่อง นะครับโดยให้กลุ่มนะครับสี่คนต่อหนึ่งกลุ่มนะซึ่งกลุ่มเจริญพรคำจารย์วันนี้ก็จะลงเก็บข้อมูลที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับในเรื่องการทำ ผลงานวิจัยในเรื่องการศึกษาพฤติกรรมการมีจิตสาธารณะ ของโรงเรียนป หก ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งทีมงานก็มีท่านผู้อำนวยการ ชาตรีโพธิกุลเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ ท่าน รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่อุดรธานีเขตหนึ่งนะฮะท่านฉลองศักดิ์จตุรบัน แล้วก็รองพิทยุทธกงกุลจากสพมสิบเจ็ดนะครับจะสายสักหน่อยก็จะเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีสมรักครับ <laughs> เอาละครับลูกหลานลูกหลานตัวนี้นี่ไม่ทราบว่าลูกหลานเรารู้หรือเปล่านะครับเป็นโครงการใหม่นะซึ่งลูกหลานที่จบครูจะต้องรีบไปสมัครเลยทันทีทันใดนะครับเรื่องนี้ได้รับการประสานงานประชาสัมพันธ์จากนางสาวอาภรณ์แก่นวงเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับแจ้งขอความอนุเคราะห์จัดทำหลักฐานประกอบการรับสมัครเข้าร่วมโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับจะดำเนินการประกาศรับสมัครและก็คัดเลือกผู้เข้าร่วมโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อบรรจุเข้ารับราชการครูลูกหลานในช่วงเดือนตุลาคมปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยกำหนดกลุ่ม โดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายในการคัดเลือก สี่ กลุ่มด้วยกัน มีใครบ้างลูกหลานฟังดีๆนะหนึ่งนิสิตนักศึกษาครูหลักสูตรระดับปริญญาตรี ห้า ปี ที่ศึกษาชั้นปีที่ ห้า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอง ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรผลิตครู ห้า ปี สาม ผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู และก็ สี่ กลุ่มผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาอื่นที่ไม่ใช่สาขาวิชาชีพครูที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูใบอนุญาตปฏิบัติการสอนซึ่งนะครับตอนนี้รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะลูกหลานนะเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้สี่กรกฎาคมก็จะรับสมัครไปถึงวันที่สิบแปดกรกฎาคมยังมีเวลาลูกหลานยังมีเวลาในการรับสมัครดังกล่าวนะครับผู้ที่มีความประสงค์สมัครเข้าร่วมโครงการจะต้องใช้ใบรับรองผลการเรียน เฉลี่ยเฉลี่ยสะสมตลอดหลักสูตรนะตามแบบฟอร์มที่กำหนดนะครับซึ่งแบบฟอร์มมีมีรายละเอียดเยอะนะครับลูกหลานอย่างเช่น ผลการเรียนเฉลี่ยสะสมทุกวิชาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ นะลูกหลานนะอ้าวเพราะฉะนั้นครูครูลูกหลานที่จบครูปีกายนี้ปีกายนี้ห้าแปดรีบนะฮะรีบดูรายละเอียดที่เว็บไซต์การศึกษาทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของครูบ้านนอก ดอท คอม นะครับอ้าวเตรียมพร้อมลูกหลานครับเอเป็นแบบใหม่เพิ่งเพิ่งได้ยินนะ เรื่องนี้สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาเข้ามาจับเรื่องการ สอบบรรจุครูนะครับเรียกว่าเป็นโครงการ ผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ช่วงนี้นะครับลูกหลานช่วงนี้ลูกหลานนะครับเป็นช่วงหน้าฝนนะครับระมัดระวังนะครับในเรื่องของการไปเล่นน้ำนะครับ เมื่อวานนี้ได้รับแจ้งจากคุณครู คุณครูสุรชาติซาอุรัมนะครับคุณครูโรงเรียนบ้านพลสว่างศรีสงครามแจ้งมาบอกว่านักเรียนป หก นะครับนักเรียนป หก โรงเรียนบ้านพลสว่างนะครับได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟ ที่ทางอำเภอศรีสงครามนะครับได้ตกน้ำนะตกน้ำเสียชีวิตนะที่บ่อน้ำหลังโรงเรียนบ้านโพนสว่างซึ่งก็มีจะมีการฌาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้นะที่บ้านโพนสว่างนะครับอันนี้ก็เป็นที่น่าเสียใจสำหรับครอบครัวของน้องเขานะครับเราก็ต้องระมัดระวังนะครับเพื่อนครูของเราได้แจ้งลูกหลานของเราด้วยนอกจากนั้นแล้วนะครับคุณครูมัลลิกาชัยพันธ์ จากโรงเรียนบ้านปากอูนปากอูนพดุงวิทย์นะครับแจ้งบอกว่า มีราษฎรบ้านค้อนะครับก็คือนางอภัยอนุยาหงนะครับได้บ้านนะครับบ้านได้ถูกไฟฟ้า ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับไหม้ทั้งหลังเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ บอกผู้ใจบุญนะครับที่อยากจะช่วยเหลือนะครับนางอภัยอนุยาหงนะครับก็ดูที่ Facebook เจริญพรคำจารย์ก็แล้วกันนะครับรายละเอียดนะครับมีหมายเลขบัญชีมีสาขาอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดท้ายข่าววันนี้ครับสมรักครับ ในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นการประเมินนะฮะก็ขอเป็นกำลังใจสำหรับโรงเรียนในนครพนมเขตสองก็จะมีการประเมินโรงเรียนสุจริตมีการประเมินโรงเรียนดีศรีตำบลนะครับหลายๆโรงเรียนก็เตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่เลยครับสมรักครับสวัสดีครับ